สวัสดีจ้าเจ๊ปลาทองเองนะ และ How to หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็กลับมาแล้ว หลังจากได้นั่งเคลียร์ซูเมรุเป็นเวลายาวนาน เปิดมาคราวนี้เราขอแนะนำ Pocky Staff of Scarlet Sands หรือว่าไม้พายเอาไว้ตีหน้าผู้คนไม่ดี อาวุธประจำตัวของพี่ cyno นั่นเอง คลิปนี้มันจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย แต่หวังว่ามันจะยังทันอยู่ละมั้ง เดี๋ยวออกอาวุธนิโลกับพวกพระขันมาเพิ่มแก้ตัวก็แล้วกันเนาะ เอาสรุปสั้นๆเลยอาวุธชิ้นนี้อยู่ในระดับที่ดีเลยล่ะ เพราะว่าใช้งานง่ายแถมยังใช้ได้หลายตัวอีกต่างหาก เมื่อเลเวล เก้าสิบ base stat อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งน้อยที่สุดในบรรดาอาวุธหอก ห้า ดาวทั้งหมด Substat เป็น Critical Rate สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Passive มี สอง อันหลักๆ ก็คือ อันแรกเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์จากความชำนาญธาตุของตัวละครที่สวมใส่ ก็ตามที่อธิบายเลย ตัวละครที่สวมใส่จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มจากค่าชำนาญธาตุตรงๆ ยกตัวอย่างเช่น หากมีค่าความชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งร้อย ก็จะได้พลังโจมตี ห้าสิบสอง หน่วยเข้าไปใน stat ตรงตัวเลขสีเขียวที่บวกด้านหลังนี่เลย และ passive ต่อมาอันที่ สอง ก็คือ เมื่อตัวละครใช้งาน skill ธาตุโดนศัตรู จะได้รับ buff Dream of the Scarlet Sand โดย buff นี้จะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จากความชำนาญธาตุของตัวละคร ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ครั้ง buff มีผลอยู่ สิบ วินาที อันนี้ก็ทำงานคล้ายๆกับ passive ส่วนแรก แค่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องใช้ skill ธาตุโดน monster ก่อน ที่อาวุธขัดหนึ่งเมื่อเก็บครบ สาม stack จะได้พลังโจมตีเพิ่มถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากค่าความชำนาญธาตุกันเลย วิธีสังเกตว่าเรามีกี่ stack แล้วก็สามารถดูได้จากตราสามเหลี่ยมสีทองรอบตัว อาวุธนี้ไม่มีการจำกัดเวลาการเก็บ stack หมายความว่าหากเราใช้ skill ธาตุโดน monster สามตัวพร้อมกัน เราก็จะได้ สาม stack ในทันที และการใช้ skill ธาตุใส่ monster เราก็ไม่ต้องทำ damage ก็ได้ แค่ต้องโดน เหมือน cyno ของเจเจ แต่เดิมมีความชำนาญธาตุอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง พอใช้ skill E ที่เป็น damage สายฟ้า ใส่ slime สายฟ้า แม้ว่าจะขึ้นต้านทาน แต่ก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันสามสิบ อยู่ดี พรีครับ อาวุธนี้ที่มันว้าว เพราะว่าออปรองมันคือ Critical Rate สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยต่างหากนะครับพรี ใช่แล้วล่ะ อาวุธเนี้ยเป็นอาวุธที่ให้ cri rate มหาศาล แต่แลกมาด้วย base พลังโจมตีของอาวุธที่ต่ำเพียงแค่ ห้าร้อยสี่สิบสอง หน่วยเท่านั้น แต่เขากลับใส่ passive ที่เพิ่มพลังโจมตีตามความชำนาญธาตุของตัวละครมาให้ ซึ่งจะช่วยกลบจุดอ่อนค่าพลังโจมตีของอาวุธนี้ไปได้เลย หลักๆแล้วอาวุธชิ้นนี้เหมาะกับใคร ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่อยากได้ค่า cri เยอะๆ กับตัวละครที่ใช้ค่าความชำนาญธาตุเป็นหลัก ตัวแรกที่เหมาะที่สุดหนีไม่พ้นพี่ cyno ด้วยความที่ cyno สามารถเปลี่ยนค่าความชำนาญธาตุเป็น damage ได้จาก passive เมื่อปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบ ของเขา ทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่เลือกที่จะใส่นาฬิกาชำนาญธาตุ แต่ว่า damage ของ cyno ก็ยังคำนวณจากค่าพลังโจมตีด้วยอยู่ดี ทำให้อาวุธชิ้นนี้ช่วยกลบจุดอ่อนเรื่องพลังโจมตีที่หายไปเพราะใส่ของชำนาญธาตุ อีกทั้งยังได้ค่า cri rate ที่สูงเหมาะกับตัวละคร ดี พี เอส อย่าง cyno ที่โตเป็น cri damage ด้วย อีกคนก็หนีไม่พ้นเทพหอกเซียงหลิง แน่นอนว่าเมื่อมีหอกใหม่มา อาคอนหอกอย่างเซียงหลิงก็เอามาใช้ได้แน่นอน โดยการที่เซียงหลิงเป็นตัวละครที่ต้องการ status พลังถึง ห้า ค่า ได้แก่ cri rate cri damage attack เปอร์เซ็นต์ อี เอ็ม และ อี อาร์ ทำให้หอกนี้ตอบโจทย์มากๆ แต่ข้อเสียก็คืออาจจะต้องภาวนาให้เทพแห่งเตาไฟโจมตีโดน monster นะ ไม่งั้นก็อาจจะพลาด passive อาวุธได้ อีกตัวก็คือโรซาเรีย ผู้ศรัทธาแห่งบาโทบาส โดยจะเป็นอาวุธสำหรับสาย Reverse Melt หรือการเอาไฟแปะก่อนแล้วค่อยเอาน้ำแข็งอย่างโรซาเรียมาดับเท่านั้น เพราะว่าสายนี้ไม่ใช้ artifact สี่ Blizzard Strayer ที่จะทำให้เรามีค่า crit rate ที่สูง ถ้าเราใช้อาวุธนี้อีกก็จะทำให้ค่า crit rate ทะลุเกินร้อยไปแล้วกลายเป็น waste stat ไปได้ ส่วนตัวละครที่หลายๆ คนนึกถึง แต่ความจริงแล้วไม่เหมาะก็คือหูเถาแบบว่าน้องหูจะเป็นตัวละครที่เหมือนจะใช้อาวุธนี้ได้ดี เพราะว่าน้องไม่สน base stat อีกทั้งหอกนี้ยังให้ค่าชำนาญธาตุ Attack เปอร์เซ็นต์ก็ยังพอได้ใช้บ้าง แต่ว่าอย่าลืมนะว่า skill ธาตุของน้องหูไม่สามารถสร้าง damage ให้แก่ monster ได้ ทางเดียวที่จะทำให้ติด passive ก็คือการรอให้Blood Blossom เผามอน ดูลำบากลำบนกว่าจะได้ใช้ กลับไปถือโฮมาไม่ก็ดากอนเบนเถอะนะ ใช้ง่ายกว่าเยอะเลย อีกตัวที่เป็นความเจ็บปวดในใจของเจเจ กดมาสองอันเพื่อเธอแต่ยังใช้ไม่ได้ นั่นก็คือโทมะ โทมะแม้ว่าจะใช้สเกลความแรงของ skill ตาม Attack และความชำนาญธาตุก็มีผลต่อเขามากใน patch ธาตุพืช เพราะว่าจะทำให้ระเบิดมะเฟืองแรงมาก แต่ว่าการจะเก็บ stack ของอาวุธนี้มันดันยากเกินไป เพราะ skill E ของโทมะมี cooldown สิบห้า วินาที แต่ buff ของ stack จะอยู่แค่ สิบ วินาทีทำให้ไม่สามารถเก็บครบ สาม stack ได้ ยกเว้นแต่ว่าเราจะตีกอง monster สามตัว ซึ่งในสถานการณ์จริงมอนมันก็ไม่กองรวมๆกันให้เราเตะง่ายๆหรอก ระยะ เอ โอ อี ของการเตะก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้น พี่ครับพี่ครับพอดีโคด้าช็อปเขาใจดีครับพี่ ผมเปิดอาวุธปุ๊บผมได้อาวุธนี้มาห้าอันในสิบบนเลยครับ แบบนี้เรียกดวงดีไหมครับพี่ ผมเอาไปขัดดีหรือเปล่า เมื่อเราขัดอาวุธ Staff of Scarlet Sands สิ่งที่เราจะได้ก็คือค่าพลังโจมตีจากชำนาญธาตุที่มากขึ้น นั่นก็คือเมื่อเราเก็บ stack ครบสาม stack แล้วจากอาวุธขัด หนึ่ง ไปขัด ห้า เราจะได้ค่าพลังโจมตีจากความชำนาญธาตุทะลุหลอด จากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ขัด หนึ่ง กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ขัด ห้า ดูจากตัวเลขแล้วเยอะอลังการใช้ได้เลย แต่ว่ามันจะคุ้มเวอร์วังกว่าอาวุธอื่นๆหรือเปล่า เรามาดูที่กราฟกัน เราจะให้ cyno เป็นคนถืออาวุธชิ้นนี้ โดยเป็นตัวละครที่เลเวล เก้าสิบ พรสวรรค์เลเวล หก ใช้ skill ธาตุใส่ monster จนครบ สาม stack แล้ว ใส่เซต สี่ Thundering Fury มีการ balance ค่า status ตัวละครให้เหมาะสมเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าการขัดอาวุธแต่ละขั้นจะทำให้เราตีแรงขึ้นประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์อ้าว อย่างนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากการขัดอาวุธ ห้า ดาวทั่วๆไปเลยนี่นา สรุปก็คืออาวุธเนี้ยขัดแล้วก็ไม่ได้ โอ พี เหมือนที่เห็นตัวเลขเยอะๆนั่นเองละ ส่วนถ้าหากว่าถามว่ามี สอง อันควรขัดไหม ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเราได้ปั้นตัวละครที่สามารถถืออาวุธนี้ได้ดีอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้หรือเปล่า ถ้าเราปั้นด้วยและตัวละครนั้นยังไม่มีอาวุธดีๆใส่ ไม่อยากแย่งของกัน จะจับแยกก็ได้ หรือถ้าไม่มีแล้วหลุด rate มาก็ขัดขัดไปเถอะ การขัดอาวุธยังไงก็ทำให้ตัวละครแรงขึ้นอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าแบบว่าไม่ไหวแล้วจะไปยิงถ้ามีแบบพี่ cyno แล้วอยากได้อาวุธไม้พายเอาไว้ตีหน้า อยากได้เวอร์ๆเลยก็ต้องแนะนำให้เติมร้านโค ด้าช็อปเพื่อสนับสนุนเกมอย่างถูกต้องและปลอดภัย เพชรของท่านจะถูกส่งตรงจากเซเลสเทีย ขอเพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ของคุณเท่านั้น ไม่มีใครรู้ password หรอก ไว้ใจได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนคลิปไกด์ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นและจะออกเมื่อไหร่ก็ต้องฝากให้เพื่อนๆสับตะไคร้เจเจพร้อมกดกระดิ่งกรุงกริ้งไว้ด้วยนะจ๊ะ หากกำลังมองหาช่องที่เป็นทั้งเพื่อนและพี่สาวหน้าหมันไส้ก็อย่าลืมนึกถึงเจเจนะ ต่อไปอยากฟังไกด์อะไรใน How to หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ